สำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาสอนใช้งานผ่านตัวรางสไลด์ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ยังงงกับตัวคีย์ลัดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะใช้งานผ่านตัวรางสไลด์ของ Zeapon ยังไงวันนี้ครับสอนทุกขั้นตอน สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้เรายังอยู่กับตัวรางสไลด์ของ Zeapon Micro 2 Plus ตัวนี้นะครับคลิปที่แล้วนะครับเราได้รีวิวไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับในคลิปนี้ผมจะมาสอนใช้งานนะครับผ่านตัวรางสไลด์เลยแล้วก็อีก EP หนึ่งนะครับผมจะทำสอนใช้งานผ่านตัวแอปพลิเคชันของ Zeapon นะครับเดี๋ยวเราจะไล่กันไปทีละขั้นตอนเลยนะครับไล่ตั้งแต่เปิดเครื่องปรับระดับความเร็วแล้วก็จะมีการกดแบบ manual เลื่อนซ้ายขวาเองนะครับแล้วก็จะเล่นแบบ auto คือ mark จุด A จุด B ได้ด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้สำหรับคนที่ใช้รางสไลด์อยู่หรือว่ากำลังดูรางสไลด์ที่มีฟีเจอร์เจ๋งๆนะครับติดตามชมคลิปนี้ได้เลยครับไปลุยกันเลยเริ่มจากอันดับแรกนะครับเปิดเครื่องให้เรากดปุ่มตรงนี้ค้างไว้จนมีไฟติดขึ้นมาแบบนี้ครับ อันนี้เราก็ได้เปิดเครื่องเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเลื่อนไปทางด้านซ้ายหรือว่าทางด้านขวานะครับด้านบนของตัวรางสไลด์เนี่ยจะมีลูกศรซ้ายขวาอยู่นะครับเลื่อนทางซ้ายก็กดลูกศรซ้ายค้างไว้ครับ เลื่อนทางขวาก็กดลูกศรทางขวาค้างไว้แบบนี้ครับปล่อยคือรางสไลด์จะหยุดทำงานนะครับแล้วคราวนี้ถ้าเราต้องการที่จะเลื่อนช้าหรือว่าเร็วนะครับหรือว่าเราจะปรับระดับความเร็วของมอเตอร์รางสไลด์นั่นเองนะครับให้เรามากดที่สวิตช์เปิดปิดสั้นๆ1ครั้งครับเราสามารถที่จะปรับระดับความเร็วของรางสไลด์ Zeapon ได้ถึง3ระดับนะครับมีระดับช้าสุดไฟจะติดขึ้นมา1ดวงนะครับความเร็วของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ช้ามากๆครับสำหรับคนที่อยากได้ฟุตวิดีโอที่ smooth นะครับกดไปอีกทีหนึ่งสั้นๆครับไฟดวงที่2จะติดขึ้นมาครับอันนี้คือความเร็วแบบปานกลางนะครับ ก็จะเร็วขึ้นมาอีกนิดนึง กดไปอีกทีนึงนะครับไฟดวงที่3จะติดขึ้นมาอันนี้คือปรับระดับที่ความเร็วสูงสุดนะครับ ก็จะเร็วขึ้นมาอีกครับ อันนี้คือการปรับระดับความเร็วทั้ง3ระดับนะครับแล้วคราวนี้นะครับถ้าเกิดเรากดรางสไลด์ให้เลื่อนค้างไว้อยู่แบบนี้ครับเราสามารถที่จะปรับความเร็วไปได้ด้วยในขณะที่รางสไลด์กำลังเลื่อนนะครับอันนี้คือการใช้งานแบบเบื้องต้นนะครับคือใช้มือสั่งงานเองเลยนะครับคือต้องกดค้างไว้คราวนี้เรามาดูเรื่องของการใช้คีย์ลัดในการสั่งงานรางสไลด์ตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราต้องการให้เขาเลื่อนแบบ auto โดยที่ไม่ต้องเอานิ้วไปจิ้มค้างไว้นะครับให้เราทำการกดไปทางด้านซ้ายสั้นๆ2ครั้ง รางสไลด์จะเลื่อนแบบ auto จนสุดรางนะครับถ้าเกิดเรากดทางด้านซ้ายรางสไลด์ก็ไปทางด้านซ้ายครับแต่ถ้าเกิดเรากดทางด้านขวาครับรางสไลด์ก็จะเลื่อนไปทางด้านขวาจนสุดรางครับแล้วถ้าเกิดเราต้องการยกเลิกกลางคันนะครับให้เรากดซ้ำไปที่เดิมอีก2ครั้งครับรางสไลด์จะหยุดทำงานอันนี้คือคีย์ลัดตัวแรกนะครับต่อไปคือการ mark จุด A กับจุด B นะครับสำหรับคนที่ไม่อยากให้รางสไลด์เนี่ยวิ่งไปจนสุดรางอยากได้แค่ระยะสั้นๆนะครับเราสามารถที่จะ mark จุด A แล้วก็ mark จุด B ได้นะครับ วิธีการ mark จุดนะครับ ให้เราเลื่อนลูกศรด้านบนเนี่ยไปยังจุดที่เราต้องการจุดแรก สมมุติว่าผมต้องการจุดนี้เป็นจุดแรกนะครับ เราก็มากดที่สวิตช์เปิดปิดสั้นๆ 2 ครั้ง เราจะได้ยินเสียงสัญญาณนะครับ 1 ครั้งดังขึ้นมาปิ๊บ แล้วคราวนี้เราก็เลื่อนไปยังจุดที่ 2 ครับ ตามที่เราต้องการก็คือจุด B อันนี้ผมต้องการจุดนี้ให้เป็นจุด B ครับ พอเราได้ตำแหน่งจุด B แล้ว ให้เรามากดที่สวิตช์เปิดปิดสั้นๆ อีก 2 ครั้งครับ เราจะได้ยินเสียงสัญญาณ 2 ครั้งปิ๊บปิ๊บแบบนี้นะครับ คือเรา mark จุด A แล้วก็จุด B เรียบร้อยแล้วครับ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะสั่งทำงานนะครับ ให้เรามากดสวิตช์เปิดปิดตรงนี้สั้นๆ 2 ครั้งเหมือนเดิมครับ 1 2 รางสไลด์นะครับจะวิ่งจากจุด B ไปจุด A วิ่งแค่รอบเดียวครับ ถ้าเรากดซ้ำอีก 2 ครั้ง รางสไลด์ก็จะวิ่งจากจุด A มาจุด B แบบนี้ครับ อันนี้คือการสั่งใช้งานแบบทีเดียวนะครับ แล้วในขณะที่เราสั่งใช้งานนะครับ เราสามารถที่จะ กด เพิ่มระดับความเร็วหรือว่าความช้าของมอเตอร์ได้ครับ แล้วถ้าเกิดเราต้องการเล่นแบบวนลูปคือให้เขาวิ่งไปจุด A กลับมาจุด B จุด B กลับมาจุด A วนกันอยู่แบบนี้ครับ ให้เราทำการกดไปที่สวิตช์เปิดปิด พร้อมกับลูกศรซ้ายนะครับ 1 ทีจนได้ยินเสียงสัญญาณครับ เราจะได้ยินเสียงสัญญาณแบบนี้ครับ รางสไลด์เนี่ยจะทำการวิ่งไปยัง mark จุด A แล้วก็ mark จุด B แบบ auto นะครับ วิ่งวน loop อยู่อย่างนี้ จนกว่าเราจะหยุดสั่งงานนะครับ วิธีการหยุดสั่งงานให้เขาวิ่งวน loop นะครับ ก็คือกดไปที่เดิมสวิตช์เปิดปิดครับ แล้วก็ลูกศรซ้าย 1 ทีพร้อมกัน จนได้ยินเสียงครับรางสไลด์เนี่ยจะหยุดทำงาน อันนี้คือการสั่งหยุดแล้วคราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะย้อนกลับไปใช้แบบ manual คือกดลูกศรค้างไว้ เราจะยังไม่สามารถที่จะทำงานได้นะครับ ให้เราทำการกดยกเลิกการ mark จุดนะครับ กดไปที่ลูกศรซ้ายขวา แล้วก็กดพร้อมกันจนได้ยินเสียงแบบนี้ครับ เราจะกลับมายังโหมดธรรมดา คือเราสามารถที่จะกดรางสไลด์แบบ manual กดเองได้แบบนี้ครับ ถ้าเกิดเราไม่กดยกเลิกเนี่ย เราไม่สามารถที่จะกดตัวรางสไลด์ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็คือคีย์ลัดแล้วก็วิธีการใช้งานกับตัวรางสไลด์ของเขาเองเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวรางสไลด์ของ Zeapon Micro 2 Plus ตัวนี้นะครับ ใช้งานผ่านตัว Zeapon เองเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าแบบ manual ก็ได้ หรือว่าจะตั้งค่าแบบ Mark จุด A จุด B แล้วให้เขาเล่นแบบ auto ก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะสอนใช้งานผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับ เพราะว่าตัวแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยสามารถที่จะสั่งใช้งานได้เยอะกว่าที่เราสั่งผ่านตัวรางสไลด์นะครับ ติดตามชมกันในคลิปหน้า ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับ สวัสดีครับ